หก ปีของ The Secret Sauce เรากำลังจะมีงานใหญ่ที่สุดตั้งแต่เราทำรายการมาครับ นั่นก็คือ The Secret Sauce Summit สองพันยี่สิบสาม อีเวนต์สำหรับผู้ประกอบการและนักธุรกิจที่ใหญ่และครบที่สุดในประเทศไทยครับ กับธีมปี สองพันยี่สิบสาม Infinite Growth ธุรกิจพุ่งทะยานในความเปลี่ยนแปลง อีเวนต์เดียวที่คุณจะได้เจอกับ conference เจาะลึก Insight อัปเดตทุกเทรนด์ธุรกิจของปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์เศรษฐกิจ เทรนด์กลยุทธ์ เทรนด์การตลาด เทรนด์เทคโนโลยี เทรนด์บริหารคน เทรนด์ความยั่งยืน พร้อมแจกฟรี framework ที่เอาไปปรับใช้ได้จริง อย่างที่สองครับ จะมีการแชร์เคสความสำเร็จจากผู้บริหารผู้ประกอบการนักธุรกิจตัวจริง ทำจริง สำเร็จจริง เจ็บจริง แชร์จัดเต็มแบบไม่มีกักนะครับ นอกจากนั้นครับ ยังมีเวิร์กช็อปนะครับในการ upskill ผู้ประกอบการศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็น Expertise Room ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิต เรื่องของควอนตัม เรื่องของ Data เรื่องของกฎหมาย เรื่องของ ไอ พี โอ และอีกหลาย ๆ เรื่องราวเพื่อติดอาวุธเสริมทักษะให้กับคุณครับ นอกเหนือจากนี้ยังมีตลาดนัดครับ ตลาดรวมทุก solution ของ เอส เอ็ม อี หรือว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะ ผมเรียกมันว่ามันคือ บี ทู บี Marketplace ทุก solution ที่คุณอยากได้ในการทำธุรกิจคุณกำลังตามหาอะไรอยู่ ตามหาเรื่องของเทคโนโลยี ตามหาเรื่องของ Finance ตามหาเรื่องของ Enterprise Solution Branding and Marketing People and Workplace รวมไปถึง ซี อี โอ Lifestyle กินดื่มเที่ยวมาที่นี่ครับ เป็น Networking Lounge ครับ สร้าง partner ปิดดีลหรือว่าหา community ในการทำธุรกิจของคุณกว่า สามพัน คนครับ ที่จะมาเจอกันที่นี่ งานจัดขึ้นวันเสาร์และอาทิตย์ที่ เก้า ถึง สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเต็มครับ ตั้งแต่เช้าจดเย็น ณ Ballroom Hall หนึ่งสอง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ซื้อบัตรได้แล้วครับ วันนี้ราคา Early Bird ครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ขายครับ ขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้เท่านั้นที่ ซิป Event ครับ แล้วพบกันนะครับกับงาน The Secret Sauce Summit สองพันยี่สิบสาม ครับ
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. Open Relationship. Podcast ที่เปิดดูความสัมพันธ์ชวนสงสัย และทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น Come closer for better understanding.
กลับมากับ Open Relationship ในวันนี้ครับ วันนี้เป็นอีกเรื่องที่เราอยากคุยกันครับอาจารย์ เป็นเรื่องที่น่าจะ relate กับทุกๆคน แล้วพูดเลยนะ มันมีความแบบอึกอักอึกอักในใจ ตื่นเต้น แต่จริงๆน่าจะรู้หัวข้อจากปกอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวพูดใหม่อีกรอบแล้วกัน วันนี้หัวข้อเราจะพูดคุยกันก็คือเรื่องที่แฟนเก่าของเราไปมีแฟนใหม่ หลายๆคนรับไม่ได้นะฮะอาจารย์ แต่หลายๆคนก็รับได้ เราลองมาคุยเรื่องสถานการณ์นี้กันหน่อยดีกว่าในรายการของเราวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นใคร <chuckles> ที่มีประสบการณ์แบบนี้พิมพ์ด้านล่างหน่อยอยากรู้ แบบประสบการณ์แบบ ยินดีด้วยจังเลยแฟนเก่ามีแฟนใหม่แล้ว ยินดีด้วยจังเลยที่เรารู้ว่าเขามีแฟนใหม่แล้ว แม้จะเลิกกับเราไปแค่เดือนเดียว อยากรู้ว่ารู้สึกยังไงกันครับ หรือแบบบางทีรู้สึกว่าแบบ ยินดีด้วยนะ อย่างนี้ก็ได้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือเวลาที่แฟนเก่ามีแฟนใหม่คุณได้ข่าวว่าเขามีแฟนใหม่
ครับ
รับรู้ว่าเขามีแฟนใหม่เนี่ยนะ
อืม
เขาเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคนอื่นเนี่ย แนวโน้มนะ หลายๆคนเลยนะคะ ก็คือจะรู้สึกไม่ดี ไม่ว่าคุณจะเลิกกันมายาวนานแค่ไหน
ครับ
แต่ทีนี้ความรู้สึกไม่ดีนี้มันจะอย่างไรมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เลิกกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันเพิ่งเลิกกันแป๊บๆ โอ้โหนี่ไม่เว้นวรรคเลยนะคะ คือจากจากเลิกกับคุณปุ๊บกระโดดไปมีแฟนใหม่เนี่ยนะคะ อันนี้ก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกแย่นะคะ เพราะว่าคุณจะเริ่มสงสัยใช่ไหมว่ามันซ้อนหรือเปล่า
เออ
ทำไมมันทำไมมันสามารถจะไม่เว้นวรรคกระโดดไปสู่ความสัมพันธ์ใหม่
อืม
ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่ง
ครับ
นะคะ อันเนี้ยถ้าเป็นกรณีแบบเนี้ยชัดเจนว่ามันรู้สึกดียากนะ
อืม
เพราะมันจะมาพร้อมกับความสงสัยและความคือความรู้สึกแบบจี๊ดๆอะนะคะในหลายมุมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อ้าวแล้วในกรณีที่เลิกกันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะคะ
อืมจี๊ดๆ อืม
หลายๆคนที่เลิกกับแฟนมาสักพักหนึ่งแล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่าตัดแล้วนะคะวางไปได้แล้ว
อืม ครับ
นะพอรู้ว่าอ้าวเขามีแฟนใหม่นะคะทำไมหลายๆคนนะคะ จึงยังรู้สึกปื๊ดความรู้สึกเจ็บปวดกลับมาใหม่ ความรู้สึกไม่ดีกลับมาใหม่ สรุปคือแนวโน้มนะ เวลาที่คุณรู้ว่าแฟนเก่าของคุณเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ แนวโน้มคือรู้สึกไม่ดี
ครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเลิกกันมา มานานยาวนานแล้วแค่ไหนทำใจได้อะไรยังไงมันความรู้สึกบางอย่างมันที่มันวูบขึ้นมามันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดี
เริ่มเลยนะ เริ่มเลยได้เปล่า เริ่มเลยได้เปล่า มีแฟนเก่าคนหนึ่งรู้จักกันมา เอ่อ นานแล้ว เขาเลิกกับหนูไปตั้งแต่หลายแบบ คิดว่าน่าจะประมาณ สิบ ปีได้ ก็ตั้งแต่เลิกกับเราอะ เขาก็ยังไม่ได้มีแฟนใหม่ จนประมาณสัก หลังจากนั้นประมาณสักปีหนึ่งมั้งเขามีแฟนใหม่ จนถึงวันเนี้ยเขายังไม่เลิกคบกัน นั่นหมายความว่าอะไร <chuckles> หมายความเรารู้สึกว่าทำไมไม่เป็นกูวะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันยังมีอยู่นะอาจารย์ คือต่อให้มันผ่านไปสิบปีแล้วก็ตามก็รู้สึกว่า อ๋อ พอเลิกกับฉันเสร็จปุ๊บอะ เธอคบคนใหม่แล้วเธอก็คบยาวมาก หมายความว่าฉันมันไม่เหมาะกับเธอใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย มันยังคิดอยู่เลยอะทุกวันเนี้ย
คืออันเนี้ยนะอยากอยากอยากชี้ให้เห็นนะคะว่าคือเวลาที่เวลาที่เรารู้ว่าคนที่เคยเป็นแฟนกับเราเขามีความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย
ครับ
เรามักจะมีแนวโน้มที่จะเปรียบเทียบ
อืม
นะคะ เปรียบเทียบสิ่งที่เราเคยมีเคยเป็นน่ะกับความสัมพันธ์ใหม่ที่ว่านี้ คุณเอามันมาเปรียบกันนะคะ แล้วสิ่งที่นุ้ยพูดเมื่อกี้ คุณนุ้ยพูดราวกับว่าความสัมพันธ์ของนุ้ยกับแฟนเก่าคนนี้ กับความสัมพันธ์ของเขากับแฟนใหม่เนี่ย มันเหมือนกันนะ มันเหมือนกันแล้วเขาไปเจอคนที่ใช่กว่า
เริ่มเลยเหรอ นี่คือเริ่มแล้วใช่ป่ะ ช่วยด้วย
เอา
ใช่ใช่อาจารย์
อ่า
กราวกับว่ามันเป็นความสัมพันธ์เดียวกันอะเหมือนว่าเราก็คือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบเลยว่า อ๋อ ที่ยูคบกับเราไม่นาน แต่ยูคบกับแฟนใหม่ ที่หลังจากเลิกกับเรา แล้วนานมาก หมายความว่า โอเค เราอาจจะไม่ work เขา work กว่า ใช่ไหม อะไรเงี้ย
คือไอ้ตรงเนี้ยนะคะ อยากชวนพวกเราตั้งสติแล้วมองดีๆ
ครับผม
คือความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีกับคนคนหนึ่ง มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเคยมีกับคนนั้น เป็นเรื่องของคุณกับคนนั้น
ครับ
นะคะ มันจะมีองค์ประกอบมีอะไรยังไงเฉพาะของมัน ทีนี้พอเขาไปสัมพันธ์กับคนอื่น มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งอะ
อืม
คุณไม่รู้เลยว่าคนอีกคนหนึ่งที่เขาไปคบนะคะ รวมทั้งเหตุปัจจัยในชีวิตรอบข้างทั้งหลายของเขาเป็นยังไง มันไม่ได้เหมือนกับของคุณเป๊ะนะคะ เอ่อ เราไม่รู้ว่าชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ คนที่เขาไปคบเนี่ยเป็นอย่างไร คุณไม่ควรมองว่าเขากำลังแทนที่คนอื่นนะคะ แทนที่คุณน่ะ แทนที่คุณโดยคนอื่น นุ้ยไม่ควรมองว่านุ้ยถูกแทนที่โดยคนอื่นที่ดีกว่า มันเป็นคนละเรื่อง
อันนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วอะ นี่ไม่ถึงห้านาทีเลยนะ อันนี้คือฮุกแล้วเลยนะ อันนี้คือแรงมาก
อะไรวะ
มันเป็นความคิดไม่จริงๆอาจารย์เป็นความคิดที่ไม่ใช่แค่หนูหรอกหลายๆคนที่ดูรายการอยู่อะรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
เออ
ทุกคนอาจจะรู้สึกแบบนั้นว่าเฮ้ยการที่แฟนเก่ามีแฟนใหม่หมายความว่าเราถูกแทนที่อะซึ่งความจริงแล้วมันเออมันไม่ใช่อะ
เออ มัน มันเป็นคนละเรื่องอะนะคะ เป็นคนละเรื่องคนละคน
ขนลุก
แล้ว แล้วก็เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยนะ เวลาที่เราออกจากความสัมพันธ์หนึ่งมา การที่มันแยกย้ายเดินจากกันไปเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็จะมีเหตุหลายอย่าง แต่ว่าบางคนเนี่ยนะคะ คุณ คุณไม่สามารถจะไปด้วยกันได้ ไม่สามารถจะร่วมทางกันต่อไปได้ อาจจะเป็นเพราะความไม่พอดี
อืม
ที่ไม่สามารถจะปรับให้พอดีกันได้
อืม
นะคะ แนวโน้มคือ พอคุณมีความสัมพันธ์ใหม่เนี่ย คุณคงไม่หาอะไรที่มันซ้ำเดิมเป๊ะ
จบรายการ
แต่ แต่ดิฉันเข้าใจนะพวกเราพวกเราจำนวนหนึ่งเยอะเลยอ่ะนุ้ยมีแนวโน้มจะเดินซ้ำเดิม
อา
วนลูปเดิมใช่ไหมคะแต่ว่าอยากจะชี้ว่าหลายๆคนเนี่ยแล้วก็แล้วจริงๆแล้วก็เป็นประเด็นที่
นึกออกค่ะ
Open Relationship ย้ำมาหลายครั้งว่า <laughs> ในทุกความสัมพันธ์ที่คุณผ่านมาเนี่ย
ครับ
คุณเรียนรู้เกี่ยวกับตัวคุณเองนะคะคุณเรียนรู้เรื่องความรู้สึกรักนะคะวิธีที่คุณแสดงความรักอะไรที่คุณรับได้อะไรที่คุณรับไม่ได้คุณเรียนรู้หมดเลย
อืม
นะคะเพราะเพราะฉะนั้นแนวโน้มคือพอเข้าสู่ความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยคุณไม่ใช่คนคนเดิมใช่ไหมแล้วคุณก็จะไม่เดินแนวโน้มเดินซ้ำเดิมเป๊ะเนี่ยมันยาก
อืม
ก็เลยไม่อยากให้พวกเรามองว่าคุณถูกแทนที่โดยคนใหม่นะคะคือถ้ามันถ้ามันเหมือนเป็นขนมนะถ้าคุณกับคนกับแฟนเก่าของคุณเนี่ยเป็นขนมเค้กนะคะไอ้ความสัมพันธ์ใหม่ของเขามันอาจจะเป็นพายเป็นอะไรคนละอย่างที่มันเปรียบมันมันไม่ได้เปรียบกันได้แบบนั้นนะคะก็คือคืออย่าไปอย่าไปคิดเปรียบเทียบนะคะแล้วก็อย่าไปมองว่าคนที่มาใหม่นี้ดีกว่าฉันนะคะเขามีความสุขกับกันและกันมากกว่าคุณไม่รู้เขาก็มีปัญหาของเขาอะนะคะที่คุณไม่รู้แต่ว่าเรามีแนวโน้มจะมโน
อา ครับ อืม
ว่าเอ้ยเขา happy กันอะไรอย่างเงี้ยฉันยังจมแบบยังทนทุกข์อยู่เลยแต่เขา happy กัน
พนมมืออะ อี พี นี้คือพนมมือแล้วอะ
อ้าว
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกดีกับการฟังสิ่งนี้ หนูยังรู้สึกดีเลย รู้สึกว่า เออ เราเป็นขนมเค้กอะ ความสัมพันธ์ของเราเป็นขนมเค้กอะ แต่ความสัมพันธ์ของเขากับคนใหม่อาจจะเป็นอย่างอื่นน่ะ แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะดีจะร้ายจะชั่วจะเลว เขาไม่ได้มาเล่าให้เราฟังนี่ เขาก็ไปคบของเขาอะ ไม่ได้เกี่ยวกับเราอะเออไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว
เออมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้ว
อืม
นะคะแต่ว่าเอ่ออยากบอกว่ามันเข้าใจได้นะนุ้ยถ้าพอพอคุณรู้ข่าวปุ๊บรับรู้ปุ๊บว่าเอ้ยแฟนเก่าเรามีแฟนใหม่ถ้าคุณจะรู้สึกเสียใจนะคะรู้สึกรู้สึกแบบขมขื่นน่ะคืออยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะ
ครับ ครับ
เข้าใจได้นะคะเพราะว่าเอ่อหลายๆคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ้ยคนคนคนนี้เขาได้เขา move on น่ะ
อืม
นะเขาเขาเขาหลุดอะจากเรื่องความสัมพันธ์เดิมอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่พวกเราบางคนอาจจะรู้สึกเฮ้ยฉันยังเดินยังไม่ไปไหนเลยฉันยังไม่ move on มัน move ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็จะเป็นความรู้สึกที่ไม่ดี
ครับ
นะคะไอ้ความรู้สึกไม่ดีของคุณเนี่ยมันมีที่มานะอยากชวนตรวจสอบนิดนึง
ครับ
ที่คุณรู้สึกไม่ดีส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเพราะคุณยังรักคนนั้นอยู่
อืม
ใช่ไหมเราเราเคยพูดกันแล้วเวลาที่เราเลิกกันเนี่ยการที่คนหลายคู่เลิกกันไม่ใช่เพราะหมดรัก
ครับผม
แต่มันไม่ยังไม่หมดรักอ่ะแต่มันเดินไปด้วยกันไม่ได้อีกแล้วนะคะด้วยเหตุต่างๆใช่ไหมก็เลยแยกย้ายเพราะฉะนั้นยังไม่หมดรักเนี่ยพออีกฝ่ายหนึ่งเขาไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่นะคะคุณก็จะรู้สึกเจ็บปวดได้อันนี้เข้าใจได้
ครับ ครับ
นะคะไม่เป็นไรเจ็บปวดเนี่ยนะบางคนอาจจะไม่ได้ถึงขนาดยังรักอยู่แบบเดิมแต่ว่ามันยังมีความมียังแคร์ยังอาทรนะคะคนที่ที่เลิกกันมานานๆแล้วอ่ะนะคะไอ้ความรู้สึกอาทรเนี่ยมันยังอยู่ใช่ไหมมันยังอยู่ในใจคุณพอคุณรู้ว่าเขาไปมีความสัมพันธ์ใหม่มันก็วืบกลับขึ้นมาใหม่นะคะมันมีที่มาที่ไปได้หลายอย่างอะนะคะแต่ว่าไม่ว่าคุณจะยังรักไม่รักอย่างไรนะคะเอาแน่ๆมันมีความแคร์อยู่นะคะ
อืม ครับ
ก็ให้คิดเสียว่าดังนี้นะว่าคนที่คุณรู้สึกรักที่ว่าเนี่ยหรือไม่รักแล้วแต่ยังอาทรอยู่เนี่ยนะคะเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้วอะเขาอยู่ในใจคุณแต่เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชีวิตคุณแล้ว
วันนี้เขามา
เอาอย่าอย่าอึ้งดิ
วันนี้เขามาแรงนะ วันนี้ อี พี นี้เขามาแรงเกินอ่ะ คุณชลิดาพรอ่ะ
คุณอย่าอึ้งดิเว้ย
อึ้งอึ้งอยู่ อึ้งอยู่
เออ
มัน มัน มันเป็น ไม่ มันเป็นประโยคที่เรียบง่ายมากอาจารย์ คือเมื่อกี้อาจารย์บิวมาตั้งแต่บอกว่าจริงๆแล้วความเจ็บปวดเป็นเรื่องธรรมดา คุณ คุณจะรู้สึกไม่ดีก็ได้อะ แต่ต้องอย่าลืมว่าเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตเราแล้วอะ เขาอยู่ในนี้
ใช่คือมันคือเขาเป็นคนที่อยู่ในใจอ่ะ
อืม
และและจริงๆแล้วถ้าพวกเราสำรวจตรวจตราดูให้ดีๆนะคะพวกเราจะมีคนที่อยู่ในใจอ่ะแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตด้วยกันทุกคนนะคะ
ขอเบิกตัวพี่ลุล่าค่ะ ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจ โอเค
อ่าใช่ไหมอ่ะทีนี้คือคืออยากจะบอกว่าเป็นธรรมดาที่จะรู้สึกไม่ดีแต่เวลาที่รู้สึกไม่ดีก็ให้เข้าใจว่าไอ้ความรู้สึกไม่ดีนั้นมันอาจจะมาจากความความที่ความรักที่มันยังหลงเหลืออยู่ความอาทรที่ยังอยู่นะคะไม่เป็นไรแต่อย่าลืมว่าคนนี้ไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะหลายๆคนเนี่ยนะไอ้ความรู้สึกเสียใจขมขื่นเนี่ยมันมาพร้อมกับหึงหวงหึงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมพอรู้ปุ๊บความรู้สึกหึงมันวูบขึ้นมา
ครับ
นะคะแล้วทำไมถึงหึงอ่ะ
นั่นดิ
ใช่ไหมเอาเลิกกันแล้วนี่คุณหลายๆคนนะลองคิดตามดิฉันนะอาการหึงแฟนเก่าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนนี้เคยเป็นของฉัน
อ่ะ เหมือนที่เราพูดกันมาตลอดในรายการคือ เอ่อ กรอบความสัมพันธ์ดีงามของสังคมอะเนาะ ก็จะต้องแบบว่า อยู่กันเพียงแค่สอง สองคน
อ่า
จะต้องแบบว่ารักกันเพียงสองคน มันเลยมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของซึ่งกันและกัน
อ่าความเจ้าของความเป็นเจ้าของ
แต่พอวันนึงเลิกกัน ownership อืม
ownership อ่ะเออ ทีเนี้ยไอ้ ownership แบบเนี้ยคือคุณรู้สึกว่าคนเนี้ยเคยเป็นของฉัน
ครับ
นะคะแล้วเขา ก้าวข้ามความสัมพันธ์เดิมไปนะคะเขาไปเริ่มอะไรใหม่อะไรเงี้ยในขณะที่พวกเราหลายๆคนอาจจะยังก้าวไม่พ้น
อืม อืม
คุณคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคนเนี้ยเป็นของฉันน่ะ
อา
มันไม่ควรจะไปเป็นของคนอื่น
อืม
นะคะอันนี้ขอฟุตโนตนะ
ครับ
ว่าในเรื่องความเป็นเจ้าของ ownership เนี่ยถ้าใครมีความรู้สึกว่าคนที่คุณรักแฟนคุณผัวเมียคุณไม่รู้อะสถานะไหนเป็นของคุณคือมองแบบเป็นเจ้าของ
ครับ
นะคะมันอันตรายมากนะเพราะเวลาที่นุ้ยรู้สึกว่าคนคนหนึ่งเป็นของคุณคุณเป็นเจ้าของคนนี้เนี่ยนะคะแนวโน้มก็คือคุณจะปฏิบัติต่อคนนั้นนะคะโดยลืมไปว่าไอ้คนนี้มันเป็นคนน่ะเป็นคนเหมือนนุ้ยอ่ะที่มีความต้องการมีความปรารถนาความเชื่อความชอบใช่ไหมแล้วก็สามารถจะเลือกทางเลือกในชีวิตได้ที่มันอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ก็ได้คุณจะลืมไปแล้วคุณก็จะปฏิบัติเรากับว่าคนนี้เป็นสิ่งของ
เออ โอ้ อันนี้ดีมากเลยอะ
อืมอันนี้อยากอยากให้ระมัดระวัง
ครับ ครับผม นึกออกเลยอาจารย์ พอใช้คำว่ามองว่า พอมอง มองคำว่าการเป็นเจ้าของอะ คนคนดูเหมือนไม่ใช่คนแล้วอะ เหมือนเป็นสิ่งของเหมือนเป็นอะไรสักอย่าง
นะเป็นสิ่งของ
อืม
แล้วก็ด้วยความรักมากของพวกเรานะคะความรักหลายรูปแบบที่เป็นรักมากเนี่ยแล้วเรามาด้วยความรู้สึกแบบ ownership อะว่าคนนี้เป็นของฉันเนี่ยนะคะคุณอาจจะทำร้ายคนที่คุณรักเนี่ยโดยไม่รู้ตัว
อืม
นะคะเพราะความรักอะ
ครับ
ซึ่งไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะความรักแบบโรแมนติกเท่านั้นนะพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องของ
อืม
ownership นี้ด้วยให้ระมัดระวัง
ครับ
นะคะลองตั้งคำถามกับตัวเองดูซิว่าไอ้ที่คุณยังรู้สึกหึงหวงแฟนเก่าเนี่ยเพราะความรู้สึกว่าไอ้คนนี้มันเป็นของฉันน่ะหรือเปล่าแล้วยังคุณก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นของคุณอยู่
อืม อืม
นะคะอันนั้นอันนั้นมันอันตรายนะคะก็เอาเป็นว่าถ้ารู้สึกไม่ดีเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็จัดการกับความรู้สึกไม่ดีนั้นนะคะจะดีกว่าคือยอมรับในความรู้สึกไม่ดีเมื่อเมื่อคือคุณไม่ต้องไปสนใจมันมีแฟนใหม่อะไรเงี้ยก็รู้สึกไม่ดีอะนะคะก็
ครับ อืม อืม
ก็จัดการกันไปนะคะแล้วถ้าเช่นนั้นจะจัดการไงเวลาที่รู้สึกไม่ดีรู้สึกแบบเสียดายแบบคนนี้เคยเป็นของฉันอะไรเงี้ยให้นึกถึงเหตุว่าทำไมเลิกกันทำไมถึงเลิกกันน่ะ
ครับ อืม
นะคะที่เลิกกันเนี่ยที่เลิกกันเนี่ยนะคะที่เลิกกันไปเนี่ยเพราะความสัมพันธ์นั้นมันดีเหรอ
อา
ใช่ไหมลองให้นึกถึงสาเหตุที่เลิกกัน
เลิกกัน
ที่แยกย้ายไม่เดินร่วมทางกันนะคะนั่นนั่นคำถามแรกให้นึกถึงนะคำถามที่สองที่ควรจะถามตัวเองก็คือแล้วคุณอยากได้เขากลับมาอยู่ในชีวิตคุณเหรอ
อืม
เอา
<chuckles> ให้ลองนึกถึงสาเหตุที่เลิกกันแล้วลองนึกดี
อืม
ๆ ว่า อยากได้เขากลับมาจริง
เออ
ๆ เหรอ?
เออใช่ไหมอ่ะทีนี้ก็จะทีนี้มันจะเริ่มแบ่งเป็นสองเป็นสองพวกแล้วนะคะ
ครับ
พวกนึงอาจจะรู้สึกว่าเออนั่นน่ะดิมันความสัมพันธ์มันเคยมีปัญหาอย่างไรเราเคยมีปัญหายังไงเราตัดสินใจเลิกกับเขานะคะก็เพราะว่าเอ่อมันมีปัญหาเหล่านี้แล้วเราก็ไม่ได้อยากกลับไปสู่ความสัมพันธ์นั้นเอาจบเรื่องใช่ไหมแต่มันจะมีพวกที่พอคิดถึงสองคำถามเมื่อที่เราขอให้คิดเมื่อสักครู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าเอออยากให้เขากลับมาอยากกลับไปสู่ความสัมพันธ์นั้นอีกนะคะสำหรับพวกหลังนะคุณให้คิดถึง
อืม
time dimension <laughs> มิติในเรื่องเวลามันมีสิ่งที่เรียกว่าอดีตปัจจุบันอนาคต
อืม ครับผม
นะคะคือให้คิดถึงลำดับเวลาสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณรู้สึกว่าดีนั้นคนที่คุณรู้สึกว่าโหแบบโหยหานั้นเนี่ยนะคะมันอยู่ในอดีตอดีตอดีตพี่
อืม ครับ
นะคะวินาทีที่คุณกำลังรู้สึกอยู่นี้คือปัจจุบัน
ครับ
มันเป็นคนละเวลากัน
อืม
นะคะแล้วโดยทั่วๆไปนะคะมันอดีตมันอยู่ในอดีตแต่มันไม่เดินตามคุณมามันจะไม่กลายเป็นอนาคตไม่ว่าคุณจะปรารถนามันมากแค่ไหน
อืม
จริงไหมนุ้ย
จริงค่ะ
อืม
จริงค่ะ
นะคะมันผ่านพ้นไปแล้วอ่ะ
อืม
มันจะไม่ย้อนกลับมาอีกนะคะเอาเพราะฉะนั้นให้ให้คิดดังนี้เวลารู้สึกไม่ดีนะคะถามตัวเองนะคะทำไมเรื่องเรื่องนี้มันถึงกลายเป็นอดีต
ครับ อืม
เหตุที่มันทำให้ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นอดีตคืออะไร
ครับ
อยากย้อนกลับไปไหม
อืม
นะคะก็จะมีพวกไม่ย้อนใช่ไหมถ้าอยากย้อนกลับไปเนี่ยมันคงย้อนยากมั้งนะคะมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า time machine น่ะ
<laughs>
มันคือในขณะเวลานี้คือปัจจุบันน่ะ
ครับ
เรื่องมันได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะอย่าไปโหยหาสิ่งที่มันไม่มีทางจะ
กลับมาได้
กลับมานะคะให้ความสำคัญกับใจของตัวเองดีกว่า
ครับ
นะคะก็อันเนี้ยน่าจะช่วยพวกเราได้บ้างไม่มากก็น้อยไหมอะนะคะ
ช่วยได้ค่ะ ตอนนี้กำลังแบบ remind ชีวิตอยู่ว่า เอ๊ โอเค <laughs> แบบนั่ง นั่งคิดอยู่ในหัว อืม
แล้วก็อย่าลืมว่าคือคือพอรู้ว่าคุณรู้ว่าเขามีแฟนใหม่นะคะเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วนะคะแนวโน้มการเปรียบเทียบมาแล้ว
ครับ
นะคะเปรียบเทียบคุณคุณมักจะเปรียบเทียบตัวคุณกับแฟนใหม่ ของแฟนเก่าต้องพูดอย่างระวังเดี๋ยวงงนะคะเปรียบเทียบตัวเองกับแฟนใหม่ของแฟนเก่า
เออ กับแฟนใหม่ของแฟนเก่า
นะคะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโง้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอเปรียบเทียบแล้วมันมันมันมีความหึงหวงใช่ไหมปนเข้ามานะคะคุณก็อาจจะเกิดความรู้สึกว่าอยากจะด่ามันอะ
มาแล้ว
มีไหม
มาแล้ว อืม
อยากจะด่ามันอะ
จริง
หรืออยากโทรไปเตือนคนนี้ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีไหมเคยมีไหมคนแบบเนี้ย
จริง จริง อืม ให้พูดเลยไหม ให้พูดเลยเปล่า
เออ เอาดิ
<laughs> ก็ใครที่ฟังอยู่อะนะคะ แล้วคิดว่าจะเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่าฉันได้ก็ลองคิดดูเอาดีๆแล้วกันว่าชีวิตมันมีดีพอหรือเปล่า
อ่า
คือถ้าคิดดีๆแล้วเนี่ย เราค้นพบว่าชีวิตไม่ได้มีดีอะไรเลย นอกจากการแอบกินผัวชาวบ้านไปวันๆ ก็อย่าทำ ก็ปล่อยเขาขึ้นมา เล่นละคร
เออนั่นน่ะสิ
เล่นละคร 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 บทบาทสมมติ บทบาทสมมติ
คือ
<laughs>
คือจะบอกว่าเวลาที่คุณรู้สึกวูบขึ้นมาคือคุณเปรียบเทียบตัวคุณเองกับแฟนใหม่ข่องแฟนใหม่ของแฟนเก่า
ใช แฟนใหม่ของแฟนเก่า
นะคะแล้วคุณเอ่อเอ่อรู้สึกไม่พอใจรู้สึกอยากจะด่ามันรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยอย่าทำ
อืม <laughs> ใช่
กรุณาอย่าทำนะคะอย่าทำอย่างที่นุ้ยทำเมื่อสักครู่เป็นนี่เป็นตัวอย่าง
<laughs> ที่ไม่ดี
นะคะว่าไม่พึงกระทำเพราะว่ามันคืออารมณ์อะนุ้ยนะคะแล้วพอคุณทำอะไรออกไปแล้วเนี่ยนะคะบางทีมันยิ่งทำให้เรื่องมันยุ่ง
ครับใช่ครับ อืม
นะคะคุณไปทำร้ายเขาหรือคุณไปอะไรเขาเนี่ยเรื่องมันยิ่งยุ่งและสิ่งไอ้การกระทำเนี่ยมันมาจากอารมณ์วูบหนึ่งนั้น
ครับ
นะคะคือรู้สึกได้รู้สึกไม่ดีได้รู้สึกอาจจะโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไปแต่อย่าทำอะไรตามอารมณ์นั้น
ครับ อา
นะคะคืออย่าอย่าไปคือคุณอย่าไปมโนเองว่าแฟนใหม่อย่างนั้นอย่างนี้เขามีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้คุณไม่รู้
ครับ
แล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราอีกแล้ว
ใช่
นะคะมันมันมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องของเขาอะนะคะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะไอ้ไอ้การนั่งมโนว่าโอ๊ยเนี่ยนะแฟนเก่าฉันตอนนี้เขามีความสุขอะใช่ไหมฉันยังเดินวนลูปอยู่เลยเขามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่รู้
อืม อืม ใช่
นะคะคุณไม่รู้ว่ามันมีความสุขไหมแล้วก็สมมติมันมีความสุขอะแล้วไงอะนะคะตอนนี้ที่คุณควรจะลงแรงจัดการที่สุดนะคะคือตัวคุณเองคุณมีใจของมีใจของตัวเองที่ต้องดูแลคุณจะไปนั่งจับจ้องส่องดูอีแฟนเก่าและแฟนใหม่ของมันเพื่ออะไร
ฉันชอบเมื่อกี้มากเลยอ่ะ ฉันจับ ฉันจับไม่ทันอาจารย์พูดว่า เขามีความสุขกันไง แล้วไง แล้วไง ก็ อืม จำนะ คือเขามีความสุขกัน แล้วไง ไม่ใช่เรื่องของเราแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราทำไง ดูแลตัวเอง
เออ
คนที่แพ้ก็ต้อง มันเราไม่ได้แพ้ด้วย เราไม่ได้แพ้ เพราะไม่ใช่เรื่องของเราแล้วนะคะทุกคน
เออคือคืออยากให้ อยากคือคือสำหรับตอนนี้นะคะใครก็ตามที่กำลังรู้สึก suffer
ครับ
กับการที่แฟนเก่ามีแฟนใหม่ฉันต้องค่อยๆพูดนะคะไปมีแฟนใหม่เนี่ย
แฟนเก่าไปมีแฟนใหม่ อืม
suffer ด้วยเรื่องต่างๆเหล่านี้
ครับ
อยากจะ เอ่ออ่ะจะรู้สึก suffer รู้สึกไปแต่อย่าทำอะไรนะ
ครับผม อา
อย่าทำอะไรบนฐานนั้นนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดคือแยกเรื่องและแยกเวลาซะ
อืม ๆ
นะคะแยกปัจจุบันกับอดีตนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ครับ
คือแฟนเก่าคือแฟนเก่า เขาไม่ได้อยู่ในชีวิตคุณแล้วมันจะสุขจะทุกข์เรื่องของมันนะคะที่สำคัญกว่าคืออะไรตัวคุณเองนะคะ
อืม อืม
คุณมีชีวิตของคุณเอง
ครับ
ที่คุณต้องดูแลและที่สำคัญมากก็คือ ต้องดูแลใจตัวเอง
ครับ
นะคะอย่าไป ยึดติดอยู่กับความโศกเศร้าหรือหมองหม่น
อืม
ที่มันเป็นเรื่องของอดีตยาวนานใจเราสำคัญที่สุด
อันนี้เสนอเรื่องหนึ่ง คือ ก่อนหน้านี้แฟนคนก่อนหน้านี้เนาะ เอ่อเขามีแฟนใหม่
อืม
ก็หลายปีแล้วครับ ประมาณสัก ห้าหก ปีก่อน เอ่อ เขามีแฟนใหม่ สิ่งที่หนูทำคืออะไรรู้เปล่า บล็อก บล็อกทั้งเขาและแฟนใหม่เขา เราจะได้ไม่ต้องเห็นอะไรเลย เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่เรียบง่ายที่สุดสำหรับหนู <chuckles> จริงๆนะ มันช่วยได้มาก แป๊บเดียว ใช่ สร้างระยะห่าง
ใช่ คือจริงๆนะนุ้ยพูดเรื่องอันนี้สำคัญมากเป็นคำแนะนำที่สำคัญนะคะเพราะพวกเราหลายๆคนมีแนวโน้มจะตามส่อง
ใช่ ตามไปส่องดูว่าเขามีความสุขไหม เขาไปเที่ยวไหนกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์อะพูดตรงๆอะเล่าเลยก็ได้ เรื่องฉันเอง คือฉันน่ะเห็นเขาอะ กับแฟนใหม่เขาอะ ไปเที่ยวในที่ที่เราเคยไปด้วยกัน แล้วถ่ายรูปเหมือนกันเลย เหมือนที่เราเคยแบบ เหมือนที่เราเคยถ่ายด้วยกันนี้น่าจะเคยเล่าในรายการนี้ไปแล้วล่ะ แบบ
อ่า
อ่ะพูดก็ได้ไปดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่น แล้วก็ถ่ายรูปไอติมสองอัน คือในรูปนั้นนะใน ไอ จี ฉันยังอยู่เลยอะ แล้วเขาก็ถ่ายรูปเนี้ยลงอีกครั้งหนึ่งกับแฟนใหม่เขาใน ไอ จี ตัวเอง
อืม
เนี่ย ไม่ให้กูบล็อกได้ไงอะ <laughs>
มาอันนี้ดีไงคือถ้าเป็นถ้าคือแต่แต่อันนี้นะคำถามที่สำคัญก็คือถ้าไม่ส่องแล้วจะรู้เหรอ
ก็ใช่ไงก็เลยแบบบอกเลยบล็อกเลยก็เลิกเลิกส่องเลย
เออ อ่าก็คือคืออันเนี้ยอย่าข้อห้ามสำคัญ
ใช่ใช่
นะคะอย่าไปส่องเลยคือเพราะเวลาที่คุณส่องเนี่ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมานอกจากทำร้ายตัวเอง
ใช่ ใช่ครับ
นะคะ
เนี่ยแหละ เห็นไหมการที่แฟนเก่าจะไปมีแฟนใหม่คุณมันเป็นเรื่องปกติมาก แล้วก็ยินยอมยอมรับว่าคุณรู้สึกอย่างไรเนาะเสียใจก็เสียใจโกรธก็โกรธแหละเพียงแต่ว่าให้มันอยู่กับตัวเราเอง
อืม
แล้วอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่
keyword สำคัญนี้คือ แยกแยะสถานะและเวลาให้ออกเนาะเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตเราแล้ว และเขาเป็นอดีตอะเพราะฉะนั้นชีวิตของ you สำคัญที่สุดชีวิตของเราสำคัญที่สุด คุณผู้ชม วันนี้เราเลือกกันดีกว่าว่าเราจะเป็นใครปาธนพรหรืออิงค์วรันธร <laughs> ปาธนพรแล้วก็จะเป็นแบบฉันห่วงฉันมาถ่วงฉันคืนนึกออกปะหรือเราจะเป็นอิงค์วรันธรที่แบบดีใจด้วยนะที่เธอเริ่มต้นใหม่สักทีอะไรอย่างเงี้ยใครที่มีประสบการณ์แบบนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์ไปด้านล่างนะฮะเดี๋ยวไปตามอ่านนะครับผมก็ขอให้ทุกคนรู้เท่าทันความรู้สึกตัวเองเนาะแล้วก็คิดว่าวันนี้เราได้คลี่คลายความสัมพันธ์นี้ให้คุณได้เห็นแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับผม อย่าลืมนะครับ รายการ Open Relationship นะครับ ทุกวันพฤหัสบดีเวลาหกโมงเย็นทาง YouTube ของ The Star Podcast และทุก Podcast Player นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ของ The Star Podcast ด้วยนะครับ วันนี้น้องนุ้ยกับอาจารย์ศิริพรขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า ตอนหน้าอยากเห็นเรื่องอะไรอยากคุยเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้หน่อย เดี๋ยวไปตามอ่านนะครับ ถ้าหากว่าอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวลองหยิบมาคุยกันนะครับผมวันนี้น้องนุ้ยกับอาจารย์ศิริพรขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Open Relationship. The Standard Podcast. Eye opening for your ears.